โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับ และก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม ROV เซิร์ฟ สิงคโปร์นะครับผมก็ช่วงนี้เราห่างหายกับ การทำคลิปไปนานมากๆนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ปะวะ เพราะว่าผมเนี่ยเอาคอมของผมเนี่ยไป ทำการโมใหม่นะครับผมโมใหม่ทั้งเครื่องเลยนะครับผมเพราะว่า น้ำเนี่ยมันหกใส่คอมเว้ยมันก็เลยต้องทำใหม่ครับผม อ่ะโอเค เรานอกเรื่องกันไปแล้วก็นะครับผมจะกลับมาดูนะครับเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับผมค่อนข้างน่ากลับมาเล่นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยหายจากเซิร์ฟเนี้ยไปนานมากๆครับประมาณ 3-4 ปีเลย ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเซิร์ฟเนี้ย มันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมเข้ามาผมก็มาสมัครใหม่เลยนะครับผมมาเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับผมสำหรับเซิร์ฟสิงคโปร์นะก็เข้ามาครับมันจะแจกเงินมาให้ครับผมไม่เชิงว่าแจกนะครับผมคือ ทำกิจกรรมนะครับผมของผู้เล่นใหม่นะครับ มันก็จะได้มาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผม 4,000 กว่าบาทนี่ซื้ออะไรได้มั่งอ่ะเรามาดูกันดีกว่า 4,000 กว่าบาทนี้เราสามารถซื้อฮีโร่อะไรได้มั่งมาดูกัน โอเค ก็จะมีพวกฮีโร่ที่ลดราคานะครับ ก็อยู่ประมาณ 3,800 นะครับ ที่เป็นฮีโร่ที่แบบดีๆเลยนะครับ เป็นฮีโร่ที่ติด top เลยอย่างชูก้านะครับ แล้วก็เอมิลี่นะครับผม และอย่างตัวนินเกรียนอย่าง ตัวฮิลนะครับ แค่ 2,800 ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมี carry ที่ดีนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ฮิลแบบได้จังหวะนรกแตกมาก ผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีตัดเลือดเนี่ย ตัวเนี้ย โคตรเล่นแบบโคตรน่ากลัว แต่ถ้าเกิดยิ่งมีตัดเลือดแล้วเนี่ย ก็ยังน่ากลัวอยู่ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเด้งเลือดแรงมากๆนะครับผม ยิ่งหลังเกมเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าเด้งเลือดโคตรแรงไอ้เหี้ย โอเค ตัวต่อไปนะครับ ที่แบบติด top ที่สุดเลยนะครับผมคือนาตาย่า เห็นไหม ไอ้เหี้ยนาตาย่ามันก็เล่นอ่ะ เห็นปะแล้วดูอย่าง support อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากๆครับ อย่างช้าง คือตัวละ 800 เอง เห็นไหม คือเนี่ย ฮีโร่มันค่อนข้างถูกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือเราทำกิจกรรมหรือว่าเล่นเล่นไปเนี่ย เราสามารถแบบ ซื้อฮีโร่ได้หมดเลย อย่างด้วงนะครับ โอเมนนะครับผม เห็นปะ โอ้โห ซื้อได้หมดอ่ะ ผมบอกเลยว่า 3,800 4,000 เนี่ย มีเงินแค่ 4,000 เนี่ย ซื้อได้หมดอ่ะ ซื้อได้เกือบครึ่งอ่ะ ผมบอกเลยฮีโร่แบบเกรียนนะครับผมเนี่ย อย่างมีหน้าเนี่ยเห็นไหมกาลีนะครับผม อ่ะ ตัวต่อไปก็เริ่มแบบราคาแบบเต็มพิกัดไปแล้ว เห็นปะ18,000 20,000 ประมาณนี้ครับผม ถ้าตามพิกัดของฮีโร่ตัวนั้นๆเลยนะครับผม ไปเราไปดูอันอย่างอื่นกันดีกว่าไป ส่วน skin เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันแพงหรือถูกนะครับผมเพราะว่าค่าเงินมันต่างกันนะครับ เห็นปะถ้าเป็นเซิร์ฟไทยก็คูปองละ1บาทถูกต้องไหมถ้าเป็น rate ปกติเลยนะครับผมถ้าไม่ซื้อผ่านร้าน rate ละ1บาทใช่ไหม ก็จะเป็น399บาทเฮีย skin แบบเน่าๆไงเห็นปะ คือโคตรแพงนะ400เลยนะ skin ตัวนี้400นะแพงมากแพงจริงแพงเวอร์สัตว์ โอเคส่วน skin ก็อาจจะสู้เซิร์ฟไทยไม่ได้นะครับเพราะว่า เซิร์ฟไทยมันยังไงถ้าเกิดเราจะเล่นแบบเพื่อ skin เนี่ยเราไปเล่นเซิร์ฟไทยหรือไม่ก็เซิร์ฟเบต้าจีนดีกว่าถูกต้องไหม โอเคเนาะก็เราข้าม skin ไปดีกว่าเราไปดูชิ้นส่วน skin มาชิ้นส่วน skin เลย ชิ้นส่วน skin ก็ตอนนี้ผมไม่มีอะไรให้ดูเลยว่ะ <laughs> โอเค กดออก ต่อไปเป็น โอ้โหนี่ยังไม่ได้โหลดโทษทีครับเพราะว่าเพิ่งเข้าเลย ยังไม่ได้โหลดโอ้โหยังไม่ได้โหลดอะไรเลย โอเคเรามาดู item นะครับ item ชิ้นสุดท้ายแล้วเรามาดู item นะครับคือลูกแก้วทองเนี่ยเราเอาไปสุ่ม lucky ไอ้ลอตเตอรี่ได้นะครับผมก็300คูปองโคตรแพง โคตรแพงแล้วเกิดเป็น gift shop นะครับผมหรือเพชรนะครับผมก็จะได้ลูกแก้วนี้ครับเห็นไหม ได้5ลูกเลยนะต่อวันแล้วก็ rune โอ้โหของดี อุ้ยถุงสุ่ม rune อู้ไม่ได้เห็นนานนะเนี่ยเซิร์ฟไทยเอาออกไปแล้วนะ ผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนอกก็ยังมีอยู่นะเห็นปะ โอเคแล้วเพื่อกล่องเนี่ยกล่องนี้ผมไม่ได้เห็นนานมากๆนะจะเป็นเพื่อ สกัด โอเมก้าแล้วก็ ตัวทรายกาละผมจำชื่อไม่ได้ นะครับผมก็ ตัวละ390 บาทนะครับ390เพชรต้องพูดเพชรดีกว่า โอเคครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับถามว่า ping ไหมก็ค่อนข้าง ping อันนี้ผมอัดคลิปอยู่ก็ค่อนข้างที่จะ lag นะครับผม lag หน้ามากมากเลย นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ VPN ช่วยก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผม แล้วก็ เรามาดู7วันที่เราสมัครเข้ามาใหม่นะครับ7วันเอาไว้เล่นแก้เซ็งแก้เบื่อ7วันโอ้โหดูดิกดเข้าไปแล้วนะกดเข้าไปแล้วเนี่ยกดเข้าไปแล้วเนี่ย ยังไม่เข้าเลย อันนี้ผมไม่ได้ใช้ VPN ช่วยนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้ VPN เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดใครอยากโหลดเกมนี้เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันอีกนะครับผม ก็โอเค โอเค กิจกรรมผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรเลย ส่วนอีเวนต์ เรามาดูอีเวนต์กันหน่อยไหม อ่ะ อีเวนต์ก็จะมีแค่ login มานะครับผม1ใน3ก็คือ login 3ครั้งเนี่ย ก็คือเหมือนว่า login 3วันเนี่ย เราจะได้ไวโอเลตล่างนี้ไปนะครับผม อ่ะ ส่วนไอ login 7 วันเนี่ยที่ผมพยายามที่จะเข้าตั้งแต่แรกเนี่ยที่มันเข้าไม่ได้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับก็หลักๆแล้วจะได้เป็นไวโอเลตแล้วก็เป็นไวโอเลตล่างที่ผมบอกนะครับก็คือแค่วันเดียวนะครับส่วนเป็นอลิสนะครับผม ได้2 วันเหรอ อ๋อมันได้ถาวรครับแต่อันเนี้ยมานับ1นะครับที่ไวโอเลตตัวนี้2วันที่2จะได้เป็นอลิสนะครับวันที่3จะได้เป็น skin ของอลิสวันที่4จะได้เป็นยอนแล้วก็วันที่5เนี่ย จะได้เป็นยอนร่างสวัสดนะครับผมแล้วก็วันที่6เนี่ยจะได้เป็น คิวก็อตนะครับผมบอกเลยว่าตัวเฮียเนี่ยโหดมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเล่นเป็นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวแบกที่ดีมากๆสำหรับคิวก็อตมีทั้งกันเวทกันสถานะกันอะไรมากมายเลยนะครับและเพิ่ม damage แล้วก็ดูดเลือดภายในตัวเดียวแล้วก็มี skill หนีด้วยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับผมและผมเป็นคนที่ชอบเล่นมากๆสมัยก่อนนะช่วง ที่ผมยังไม่เลิกเล่น RV ไปนะ ตัวเนี้ยผมจับบ่อยมากๆครับใน rank คอนนะครับผมจับบ่อยมากๆแต่ก็สมัยนี้มันก็จะมีตัวที่แบบมันสามารถ ฆ่าตัวนี้ได้และเก่งกว่าตัวนี้เยอะแยะเลยนะครับผมก็อย่างฟลอเรนติโนเพราะว่าตัวนี้มันต้องตีนะครับมันต้องยืนชนใช่ไหมถูกต้องไหมแต่ฟลอเรนก็ถ้าเกิดฟลอเรนได้ล้ำก็ตัวนี้ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีแต่ถ้าเกิดฟลอเรนล้ำไม่โดนตัวนี้ก็สามารถสู้ได้อยู่ดีนะครับ ก็แล้วแต่พลิกแพลงเอาเองนะครับผมไปละ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมไปละไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ